สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
สนับสนุนโดย จี เอ็ม Magazine
เมื่อกี้ขอพรอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่เนี่ยมีความเชื่อว่าสังเกตไหมเขาจะเรียง
ค่ะ
หินที่อยู่รอบๆโบสถ์เนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
ใครเรียงหินได้สามก้อนห้าก้อน เจ็ดก้อนเก้าก้อน
เก้าก่อน ค่ะ
สิ่งที่ขอก็จะเป็นจริง
จริงเหรอคะ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าอยากสิ่งที่ขอเป็นจริงหรือเปล่า มานั่งเรียงหินกันเร็วเด็กๆคือจริงๆพี่ไม่อยากโชว์นะไอ้เรื่อง balance เนี่ย
ค่ะ
พี่นี่ที่สุดละ
สี่หกแล้วหกแล้วหก
โอ้ยไม่ใช่อันนี้มันมันแบนสิจียอนทำอย่างนี้ไปเล่นที่บ้านดีกว่านะเอาสักสิบห้าก้อนก็ได้
เนี่ยคนนี้ก็ทำอย่างนี้
เอาไงเขาเอาไปเล่นที่บ้านแล้ว
หลับสบายในเมืองไทยที่นี้
โอ้ย
เดี๋ยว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 สองสาวเป็นอะไรเนี่ยทำไมหน้าบูดหน้าบึ้งกันอย่างเงี้ย
หนูหิว
Hungry
หิวอีกแล้วเหรอ
หนูหิวมากเลยไม่มีแรงที่จะเดินออกไปเนี่ยค่ะ
พี่ป๋อคะเราเดินมาเยอะแล้วนะคะเนี่ย
นี่หิวอะไรกันนักกันหนาเมื่อกี้ก็เพิ่งกินขนมจีนกันไปไม่ใช่เหรอ
พี่ป๋อ
ฮะ
ขนมจีนก็คือขนมจีนชื่อก็พูดเลยว่าเป็นขนม
Exactly ขนมอยู่ส่วนขนมอาหารคาวอยู่ส่วนอาหารคาว
Yeah my baby
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่ต้องร่วมมือกันขนาดนั้นขนมจีนมันเป็นอาหารคาว
เป็นขนมสำหรับสองสาวนี่แหละค่ะ
ค่ะ
อยากแบบจัดหนักเลยใช่ไหม
เต็มแบบเต็มโต๊ะอย่างเงี้ยแบบ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวจะพาไปที่ที่หนึ่งรับรองเลยว่าสุดติ่ง
เยอะๆ กระดิ่งแมว
กระดิ่งแมว
สุดติ่งกระดิ่งแมวน้ำเลยทีเดียว
กระดิ่งแมวน้ำ
ไปไหม
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ไปแล้วเลิกทำหน้า บูดหน้าบึ้งได้แล้วยิ้ม ไป go
รู้เหรอรู้แล้วว่าไปทางไหน
ไปทางนี้ไปทางนี้บ้าร้านไป
รอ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  <laughs>
แต่แต่
โอ้
น่ากินมากเลย
น่าทานมากเลย
เป็นไง
ค่ะ
ค่ะพี่ปอ
น่าทานไหม
ไปเริ่มกัน
เรา เริ่มกันเถอะค่ะ
เดี๋ยว stop ให้พี่แนะนำก่อนสิไหนๆมาแล้วนี่ร้านอาหารร้านเนี่ยเป็นร้านที่ขึ้นชื่อนะแล้วก็ได้รางวัลด้วยร้านอาหารแพรมิตรสัมพันธ์อ่ะ อาหารเขามีหลากหลายมากให้พี่แนะนำนิดนึงได้ไหมครับผม
ได้ค่ะให้
ค่ะ
นี่อะไรครับผม
รวดเร็ว
น้ำพริกปลาย่าง
ค่
แต่นั้น
อ่า
ะ
นี่แกงป่าลูกชิ้นปลากายนี่ต้มยำปลาบึกอันนี้ไฮไลท์เลยติช่ารู้ดีนี่ปลาอะไรครับผม
ปลาแรดปลาแรดปลาแรด ปลาแรดสามรสค่ะ
อื
อ่าปลาแรดสามรส
มแล้วที่ต้องบอกเลยว่าต้องเน้นเลยเป็นพิเศษคือเป็นเมนูขึ้นชื่อ
ค่ะ
อันไหนคะ
มีคำถามมาถาม
ว่า
<laughs> พี่ก็เหนื่อยเหมือนกันกับเรื่องนี้ ปลาอะไร
ปลาร้าเหรอคะ
ยังไม่ได้ถามอยู่สิปลาละตอนนี้กำลังล้าอยู่
ค่ะ
ปลาอะไรเป็นเครื่องประดับ
ปลาแหวน ปลาสร้อย
ปลาตุ้มหูหรือเปล่า
ปลาสร้อยถูกต้องครับผมแล้วนี่คือเมนูแนะนำปลาสร้อย
อ๋อเป็น signature ของร้านนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องปลาสร้อยสามแม่น้ำแดดเดียว
โอ
แต่ทำไมสามแม่น้ำอ่ะ
้ ทำไมถึงสามแม่น้ำล่ะคะ
เออ อ่ะให้ทายลองทายมันมา
มันก็มีแค่แม่น้ำเดียวอ่ะเนาะ
ก็ถ้าเกิดแม่น้ำมาจูนกันมันจะกลายเป็นแม่น้ำอะไรมันก็ยังเป็นสามได้ไหมมาจูนใส่กันมาเจอกัน
สามสามแม่น้ำแสดงว่ามีสามแม่น้ำอยู่ในด้วยกันเนาะ
มันมัน connect กันนะคะแล้วปลาที่จับได้ระหว่างบริเวณนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องจริงๆแล้วมันก็ไม่ยากเลยคือปลาสร้อยสามแม่น้ำก็คือว่าเป็นปลาที่จับได้ในบริเวณที่แม่น้ำทั้งสามสายเนี่ยมาบรรจบกันแน่ทางด้านนี้
เป็นสร้อย
นี่จะเป็นแม่น้ำซองกาเลีย
อ๋อเป็นสร้อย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 
แต่นั้น ทางด้านนู้นจะเป็นแม่น้ำบิกลี่และแม่น้ำรันตี
แม่น้ำบิกลี่เหรอคะ
ใช่แล้ว
แม่น้ำบิกลี่
สามสายมาบรรจบกันแล้วปลาสร้อยจะอยู่ในบริเวณนั้นเยอะเลยแล้วต้องบอกว่ามาที่นี่ต้องชิมปลาสร้อยสาม
ๆบิกลี่
อ๋อ
แม่น้ำครับผม
แล้วตอนนี้ชิมได้ไหมคะ
ลองชิมเลยครับผม
เราเริ่มกันเลยไหมคะ
เออเริ่มสิครับ
อ่
ค่ะ
เริ่มเถอะค่ะหิวมากเลยค่ะ
า นี่
เอาข้าวไหมคะคุณพี่ ลุง
ได้เลยครับขอบคุณครับ
ลุง
ถ้าเรียกลุงอีกครั้งเดียวพี่จะโดดน้ำแล้วนะ
คุณลุง
ลุงคะ
คุณลุงคะอ่าโดนเดียวนี้โดนเลย คุณลุง
เกาหลีไม่ต้องกินแล้วเอาคืนมาเลย กินปลาสร้อยสามแม่น้ำ
ขอใครสอนปลาแรดให้หน่อยนะคะ
อร่อยแหมไม่แกล้งออกหน้า
พี่ป๋อช่วยสอนปลาแรดให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับเน้นเป็นพิเศษเลยอ่ะ
คว้าหัวใจแล้วไปกัน
คือหนุ่มรักสุขภาพอย่างพี่เนี่ยนะต้องกิน ผักแล้วมันจะแบบ จะได้หน้าใสๆ
ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นด้วยอะคะ
สิ่งมันหล่อไงคะ
เป็นไงจ๊ะสาวๆ กับข้าวกับปลาของพี่ที่พี่จัดไว้ให้เป็นไงสุดยอดไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
เด็ดมากค่ะเด็ด
อื ม
หนูชอบอันนี้มากเลยอ่ะน้ำพริกปลา
มาก
อืมน้ำพริกปลาย่างอร่อย
อืม
หนูชอบปลาแรด
มาก
แซ่บ
พูดแค่นี้แหละปลาแรดสามรส
อืม อืมปลาแรดสามรส ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยกาญจนบุรีเนี่ยนะมีที่เที่ยวที่กินแบบว่าเด็ดๆอีกเยอะมากเลย
อืมที่ไหนบ้างคะ
อุ้ยจะว่าไปแล้วก็มีเมืองโบราณ
อืม
น้ำตก
อ๋อ
วัดที่พัก
ค่ะ
มีล่องแพโอ้ดังมากนะแหล่งแร่อัญมณีโอ้ยเยอะแยะ
ค่ะ แต่ว่าไปแล้วเนี่ยจังหวัดนี้ก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีน้ำตกมากที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะมีมากกว่าสิบแห่งด้วยกัน
ดูบ้างแล้วหนูบ้างแล้วอ่ะหนูก็รู้เพราะว่ากาญจนบุรีเนี่ยมีสถานที่ที่ประวัติศาสตร์มีเยอะมากมายค่ะอย่างเช่น
เออ เออ อื ม
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
อ่า
อืมอันนี้ดังมาก
แล้วก็สุสานช่องเขาขาด
ค่ะใช่ใช่ สุสาน
อื
สุสานช่องเขา
ม
yeah
ขาดมีรถไฟเส้นทางรถไฟมรณะ
อืมทางรถไฟสายมรณะ
อืมก็มีอะไรอีกคะ เรามีอะไรอีกนะ
อืม
ด้านเจดีย์สามองค์ค่ะ
อ่า good.
ไม่ใช่ด้านเขาเรียกว่าด่านเจดีย์สามองค์
ด้านเจดีย์สาม องค์
I take my
ต้อง
แต่ จริงๆแล้วนอกจากนอกจากนี้ก็มีสถานที่มากมายที่แบบมีประวัติศาสตร์เยอะมากเลย
clapping back.
โอ้สถานที่ท่องเที่ยวเยอะจริงๆนี่เดินสุดสะพานนี่ยังพูดไม่หมดเลยนะอืม
ใช่ค่ะ คือถ้าเกิดจะเที่ยวให้หมดทุกแห่งของจังหวัดเนี่ย
อืม
ต้องเที่ยวตั้งแต่เด็กจนแก่
โอ้เหรอ
<laughs>
ค่ะ
ทำไมต้องใส่อารมณ์เด็กจนแก่ด้วยอ่ะ
เด็กจนแก่
อืมก็นี่อ้าว เฮ้ยติช่าว่าพี่อ่ะพี่เหิร์ดอ่ะติช่าไม่เคยว่าพี่ว่าพี่
No ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
หนู หนูแค่ แก่คนนู้นค่ะ
อ๋อแสดงว่าพี่ปอนี่
ไกลๆนู้น
เที่ยวหมดแล้วล่ะสิใช่ไหม
ทำไม
อ๋อยังจะถามอีก
ทำไม ทำไมล่ะทำไมฮะทำไมจียอนพูดทำไมพูดมาดิ
นี่นี่นี่นั่นเหรอคะ
ไปแล้ว
พี่ปอ
โอ๊ย
มาแล้ว
ค้นค้นหาอะไรใหม่
ที่นี่คือวัดวังวิเวการามจ้า
โอ้ที่เรานั่งเรือไปเมื่อเช้านี่ไง
อื
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มและด้านหน้าของเราเนี่ยคือปราสาทเก้ายอด ซึ่งบรรจุสังขารของหลวงพ่ออุตตมะเอาไว้ อืม
พี่ป๋อ
เฮ้ย
พี่ป๋อ
สุขสันต์
อ่า
ลื่นลื่นลื่น
อยู่ที่ไหนก็อุ่นใจ หลับสบายในเมืองไทยที่นี้ มีรอย
พี่ปอคะ
ครับผม
เจดีย์พุทธคายา สวยมากๆเลยค่ะ
อืม
สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม
สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย